เช้านี้ก็มี
ทริปนี้เรายังคิดว่าจะมาจูไห่มาหมาเก๊ามามุดไอ้อุโมงค์ไอ้อันเนี้ย
คนมาแล้วหรือคนพักอยู่ข้างบนนี้ลงไป
เหนื่อย เหนื่อยครับ
แต่ต้องเพิ่มอีก2 วัน
อ่า
เพิ่มอีก2 วันเป็น5 วัน4 วันอย่างน้อยอะนะ
4 วัน
เพราะว่ามันจะไปนอนหมาเก๊า2 คืน รู้สึกอย่างนั้น
เหรอฮะไปนอน2 คืนเลยเหรอ
บางโป
เหรอฮะ
บางโปไปนอนเบเนเชียนเลย
เวเนเชียนเดี๋ยวนี้ก็ห้องเก่าแล้ว
เออมันมีอีก
คนจีนไปเที่ยวเยอะ เดี๋ยวนี้มีโรงแรม
นี่คือประตูสวรรค์ เราจะเดินเข้าตรงกลางๆ
ข้ามไปแล้วนะฮะข้างในก็จะมีเรียกว่า12นักษัตริย์นะครับ
ประตูสวรรค์
ก้าวซ้ายนะก้าวซ้ายเท้าซ้าย
ดูจากเสียงนะดูจากเสียงนะกา
ก้าวซ้ายซ้ายเข้าอย่างงู้
มันไม่มีเส้นตรงไหนบอกเลยพี่ให้มันข้ามอ่ะ
วันนั้นเหมือนกัน คนละข้างคนละเธอหัวขมำเลย อันนี้มะแม่นะฮะแล้วก็ปีจอครับดูที่เสียงท่าน
ผมไม่ไปสวรรค์นะผมจะไปนิพพานผมเลยก้าวขวา
นี่
ความปรารถนา
อืม
สาธุแต่แม่ขอให้มีความปรารถนา
สาธุ สาธุ ไปถึงก็ไปสวดอิติปิโสนะ
เอาเลยฮะ
ได้ไหมเฮีย
ผมสวดไม่เป็น
เอา
<laughs> แม่บ้านเป็นแม่บ้านเป็น
มา
ผมชอบเช่าพระชอบเล่นพระแต่ผมสวดไม่เป็น
โอ้
อืม
อันนั้นอะไร
ฮะ
มะเมีย ม้า
ใคร
มาแสงอันนี้ชวด
เอาไม่ได้เรียงเหรอ
เรียงเขาเรียกไป
ไหนมา
เขาไม่
เรียงแล้ววน
เสงอ่ะ
ได้เรียงตามนั้น
ฮะเรียงแล้ววน
วน
ไม่ได้สวดนานแล้ว
มะเมียมะแสง
เอาหนังสือ
มะแสงเสร็จแล้วก็มาลงวนไปนี้
อืม
อ๋อ
เปิดเลยครับ Google <laughs> อยู่ในนี่ไง
อะไรฮะหนังสือ
มีทุกอย่าง
เออใช่
อันนี้ก็ได้นะโมตัสสะก็ได้
รู้สึกของมะโรงนี่จะมีอาวุธหลากหลายนะ
ใช่ฮะ
เทพประจำตัวก็ถือดาบ
มะโรงเขาบอกว่ามะโรงปีดี
พออันนี้ก็ ถือธนู
มะโรงเป็นปีดีที่สุดภายใน12นักษัตริย์ เวลาที่เขามีลูกเขาอยากจะให้เกิดปีมังกรมังกรทอง
โอ้ยลมดีเว้ย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
อากาศดีอ่ะ
เกิดดีครับ
อืม
นี่ข้างบนนี้จุดตรงนี้ก็จะเป็นทุกปีฮะวันสิ้นปีเขาจะมาสวดมนต์ข้ามปีกันนะฮะบริเวณตรงนี้ด้วย และเป็นจุดที่ทำพิธีเบิกเนตร และที่นี่เขาจะเรียกว่าเป็นจุดสะดือโลกเขามีความเชื่อว่าเป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างโลกสวรรค์กับโลกมนุษย์
โอ้เหมือนภูเขาทองบ้านเรา
นะฮะแล้วข้างหลังจะเป็นวัดโปหลิน
วัดโปเลีย
ขวามือก็คือหลวงพ่อโปหลิน เรียบร้อยเลย เขา เอาดอกบัวมาตั้งนะฮะดอกบัวนี่โปหลินภาษาจีนแปลว่าดอกบัว
อืม โปหลิง
ใช่ครับอันนี้คือเป็นจุด
อ๋อโปหลิงแล้วก็วัดโปหลิงก็วัดดอกบัว
ใช่ครับ
ดูก่อนไหวก็ขึ้น
อืม
ถ้าขึ้นไม่ไหว
ดูนะครับเรามายืนตรงนี้นะครับ
ขึ้นครับขึ้น
นี่
มาเลยครับมายืนตรงนี้ฮะ
ไม่ไหวก็
มาเลยครับมาสวดมนต์พร้อมกันครับ
ไหวไหวไม่มีอะไร ใจเย็นๆค่อยๆ
ก็หุบสิ
เรามา
กดนี่
กดดิเออกด
ก ด
โอ้สวยมาก
นะฮะเดี๋ยวเราสวดมนต์ตรงนี้ก่อนแล้วฮะแล้วท่านใดอยากจะถ่ายรูปเดี๋ยวน้องปุ๊กช่วยถ่ายรูปให้นะครับ
อ่ะสวดมนต์
พร้อมยังครับผมทุกท่าน เดี๋ยวขอสมาธิ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวขาดสอง
เอาถือเอง ให้ใครถือนี่
เดี๋ยวนะ
260ขั้น
เดี๋ยวว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านใดอยากจะขึ้นไปใต้ฐานพระ218ขั้นนะครับผมท่านใดไม่ไหวก็ข้างหลังนะวัดโปหลินแล้วเราเจอกันบ่ายโมง
ไปวัดโพหลิน
15
แล้วก็เดินกลับไป
พี่มาจ้ามา นะครับเราสวดมนต์นะโมตัสสะ3จบก่อนนะครับแล้วบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับเราเรียกท่านว่าหลวงพ่อโปหลินแล้วก็ขอพรสิ้นสุดคำขอพรก็ตบมือ3ครั้งแล้วก็สาธุสาธุ3ครั้งนะครับพร้อมนะ1 2 3นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ200เท่าไหร่นะ
เป็นขา
ทีเดียวก็ถึงแล้วพี่
ไม่ไกล
就三支
ถ้าเรารีบอ่ะ
朱古力奶。
มันจะเหนื่อย
เอาน้องไม่มาเหรอ
อ๋อเขาจะไปไงมันมีเส้นทางบุญอยู่
อ๋อเขาไปข้างนู้น
มันมีเส้นทางบุญอยู่
ว้ายร้อน เหงื่อเต็ม แต่ไปต้องได้แกะกระเป๋า เปลี่ยนเสื้อ
ไหวปะล่ะ <laughs>
ครึ่งนึงแล้วมั้ง ปวดขา เก่งเนาะ
ค่อยๆไป ทาง สร้างสวยมากเนาะ
ฮ่า สวยจัง
ใช้ความศรัทธาใช้ความศรัทธา